สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับสำหรับ เลาะไปทัวร์ก็ มี วัตถุมงคลนะที่เช่ามาจากที่วัดนะครับ ก็จะนำมารีวิวให้ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่ ได้เช่านะมาจากวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็ เช่นเคยนะที่พุทธมณฑลนะครับผมก็จะมีเนี่ย เป็น 25 พุทธศตวรรษนะฉลอง 25 พุทธศตวรรษนะราคาที่พุทธมณฑลเนี่ยอยู่ 200 นะครับผมวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมด 40 กว่าองค์ด้วยกันนะครับ นะที่ได้ไปเช่ามาให้ FC นะครับนะ นี่อันนี้ก็เป็นแบบเสมานะครับเสมานี่ เป็นเสมานะนี่ ด้านหลัง นะครับนะเป็นเสมานะก็ นำมาฝาก FC กันนะนี่ นำมาฝาก FC กันน่าจะส่องไม่ได้นะครับ นี่ นะก็เป็นวัตถุมงคลนะที่ FC นี่ฝากเช่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับช่วงนี้นะครับที่พุทธมณฑลนะ200 บาทด้วยกัน ผมก็บวกค่าน้ำมันไปอีก 100 เป็น 300 ต่อองค์นะครับผม นะทั้งเนื้อดินแล้วก็เป็นเสมาหรือว่าเนื้อนิกเกิลนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือว่าเนื้อนิกเกิลนะครับผมวันนี้ก็ได้นำมาแบ่งปัน FC กันเช่นเคยนะครับที่พุทธมณฑลแท้ โดยตรงจากพุทธมณฑลเลยนะครับ 25 พุทธศตวรรษ ปี 2500 นะปีนี้ก็ปี 67 แล้วนะอายุพระก็68 สินะครับอายุพระก็ 68 ปีด้วยกันนะปีลึกๆขนาดนี้นะไม่เก็บได้อย่างไรนะครับผมนะนี่เป็น 25 พุทธศตวรรษ สวยๆที่ไปนั่งคัดให้ FC นะครับนะก็100 องค์จะเจอสวยๆให้ FC สัก 3-4 องค์นะครับผมนะ นี่ก็ นำมาแบ่งปันนำมา รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะก็ ยังสามารถฝากเช่าได้นะผมก็จะไปทุกวันเสาร์นะครับผมนะหรือใครที่มีช่องทางอื่นๆนะไปเช่าเองที่วัดนะก็เรียนเชิญเลยนะครับผมนะอ่ะต่อไปนะครับที่ จะนำมารีวิวกันนะก็มีหลายวัดเลยเช่นวัดประดู่ชิมพีหลวงปู่โต๊ะนะครับสมเด็จวัดระฆังโคสิตารามนะครับผมนะแล้วก็วัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหมนะครับแล้วก็วัดอินทรวิหารนะบางขุนพรหมเช่นกันที่ได้นำมาให้ FC ได้รับชมนะครับผมนะอ่ะมาดูหลวงปู่โต๊ะกันก่อนนะหลวงปู่โต๊ะก็จะเป็นรุ่น เพชรรุ่งโรจน์นะ นี่ราคาวัด700 บาทนะครับใครที่บอกว่าวัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงปู่โต๊ะนะไม่ควรเก็บสะสมนู่นนี่นั่นอย่าไปสนใจนะครับผมเราเน้นที่ เราทำบุญนะแล้วสบายใจนะครับทำบุญกับทางวัดนะเพื่อไปบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับโบสถ์วิหารนะแล้วก็บูรณะ วัดนะให้สวยงามนะร่มเย็นนะครับนะนี่ก็เป็นวัตถุมงคลนะนี่ รุ่น เพชรรุ่งโรจน์ปี 2535 นะครับ เพชรรุ่งโรจน์อันนี้เป็นแบบขนาด พิมพ์เล็กๆนะนี่ นะพิมพ์เล็กๆอาจจะ แกะยากหน่อยนะไม่ขอแกะแล้วกัน นะครับนี่นะเพชรรุ่งโรจน์นะพระปิดตานะมีตะกรุด2ดอกด้วยกันนะ มีตะกรุด2ดอก นี่เป็นตะกรุดเงินนะตะกรุดเงิน2ดอก เพชรรุ่งโรจน์นี้ด้านหลัง นะครับใครที่สนใจนะพระ แถวแถวกรุงเทพนะครับผมนะสนใจฝากเช่าได้นะครับผมก็จะแจ้งไปทางชุมชนนะว่าวันนี้จะไปวัดไหนเสาร์นี้จะไปวัดไหนสามารถฝากเช่าได้อันนี้ก็เป็นเพชรรุ่งโรจน์เหมือนกันนะแต่เป็นแบบจัมโบ้ขึ้นมานิดนึงนะครับ ปี35นะ ตะกรุด ทองเลยนะนี่โอ้โห สวยๆเลยนะ นี่ นะครับ สวยๆงดงามด้านหลังก็นี่แบบนี้เลยด้านหลัง วัดประดู่ชิมพีชัดเจนนะหลวงปู่โต๊ะ นี่นะครับ นี่ สวยๆงดงามนะใครสนใจแคปหน้าจอทักมาได้ นะครับผมแล้วก็อันนี้ปิดตาวัดโคนอนนะครับผมที่หลวงปู่โต๊ะเป็นประธานปลุกเสกในพิธีนะครับนี่พระปิดตาวัดโคนอนอันนี้ก็ได้มา2องค์ด้วยกันเป็นพระปิดตาแบบเลี่ยมนะราคาวัด600 บาทนะครับผมแล้วก็เป็นแบบนางพญา นะนี่ นะครับ นี่ ก็ได้เช่ามาแบ่งปัน FC นะ2องค์ด้วยกันนะครับผมอ่ะต่อไปก็เป็น วัดอินทรวิหารนะครับก็ขออภัย เอาวัดใหม่อมตรสก่อนละกันนะนี่วัดใหม่อมตรสปี39นะ พิมพ์สายญาตินะครับ สวยๆเลยเป็นพระนอนใครเกิดวันอังคาร นะแนะนำเลยใครเกิดวันอังคารนะเนี่ย นี่นะครับ ด้านหลังมีตาปั๊ม JD อยู่ด้านหลังนะ นี่นะนี่ปั๊ม JD อยู่ด้านหลัง นี่นะครับสวยๆนะแท้จากวัดได้ทำบุญกับวัดโดยตรงนะ ครับอันนี้ก็เป็นจันลอยนะครับปี39จันลอย นี่นะ องค์เล็กๆนะเอาไปทำเป็น3ห่วงได้นะครับจันสำหรับจันลอยนะปี39นะครับผมอันนี้ก็หามาให้ FC นะปี31นะบางขุนพรหมปี31นะวัด ใหม่อมตรส นี่ปี31สวยๆเลยนะครับ นี่นะ ด้านหลังตอกโคตรชัดเจนนะครับ หนาๆเลยพระหนาๆเลยนะครับ นี่ โอ้โหนะครับ สวยน้ำหนักเยอะมากนะครับสำหรับบางขุนพรหมปี31นะครับผมนะอ่ะต่อไปก็เป็นวัดอินทรวิหารนะนี่เป็น อีกวัดหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับผมนี่ปี ลึกๆเลยปี35นะปี43นะนี่ หลวงปู่ภูนะครับ นะก็ FC ขอ ให้ไปเช่าให้หน่อยนะก็ไม่ขัดศรัทธาเลยนะ นี่ด้านหลัง ปั๊มชัดเจน นะครับผม แซยิดนะครับ นะแซยิด นี่สวยๆนะครับหลวงปู่ภู อันนี้พิมพ์อุ้มบาท พิมพ์อุ้มบาท นะนี่นะครับเราก็ได้เป็นแบบเป็นชุดนะเป็นชุด นะครับสำหรับวัดระฆังรอสักครู่นะได้ไปแน่นอนนะครับอันนี้เป็นแบบเป็นชุดเลยเป็นชุด ใหญ่มาก กล่องใหญ่มาก <laughs> นะครับขอนำมารีวิวสักนิดหนึ่งนะครับ ราคาวัดอยู่1,100นะอันนี้นะครับ ราคาวัด1,100นะพร้อม กล่องสวยๆแบบนี้ปี35นะครับ นี่14พิมพ์นิยมหลวงปู่ภู วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร เหมือนเขาจะซีลไว้หรือเปล่า มันก็ไม่กล้าแกะนะ แกะยากมากทุกท่าน นี่เปิดมาแล้วนะครับ นี่นะครับเป็น ชุด 14 พิมพ์นะก็จะมีแต่ละพิมพ์เป็นพระประธาน ฐานเหลี่ยมอกคุด ฐานแซมนะนี่ฐานแซม นะครับแล้วก็อันนี้ แซยิด แขนหักศอก14ชั้นแซยิดแขน กลม14ชั้น นะแข้งซ้อนข้างอุ10ชั้น ก้างปลาหูติ่ง7ชั้น อันนี้อกร่องแขนกลม8ชั้น แล้วก็อกล่องแขนหักศอก8ชั้น ฐานคู่ นะครับอุ้มบาท ไสยาส นี่ไสยาสนะ แล้วก็อันนี้เป็นสังกระจาย ข้างเม็ดนะนี่ก็เป็นพระชุดราคาวัดอยู่ 1,000 บาทคุ้มมากเลยได้ทั้งหมด14พิมพ์เลยราคาต่อพิมพ์ก็ตกไม่ถึง100 บาท นะครับนะสำหรับวัดอินทรวิหารที่ได้นำมาแบ่งปัน FC นี่เลยนะ14 ชุดเดี๋ยวจัดส่งให้ FC นะ FC ท่านฝากเช่ามานะครับพร้อมนี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ มีนะครับ อยากได้พระรุ่นไหนจัดหาให้ได้หมดนะครับถ้า ยังมีอยู่ที่วัดนะครับนะ ต่อไปก็นี่มาดูที่วัดระฆังโคสิตารามกันนิดนึงนะครับวัดระฆังโคสิตารามอันนี้ก็เป็นพิมพ์เจดีนะครับผมพิมพ์เจดี บูชาทำบุญที่วัดเนี่ย100 บาทด้วยกันนะผมคิดเท่าไหร่รู้ไหม150นะครับรวมส่งเรียบร้อยหลังนี่เป็นระฆังนะครับ นี่นะ พิมพ์เจดีสวยๆแบบนี้ นะครับ นะ ก็ส่งมาสักพักหนึ่งกว่าจะได้องค์สวยๆให้ FC ไปขึ้นคอนี้นะก็โหนะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับผมแต่ FC ฝากเช่ามายังไงก็ต้อง จัดให้นะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์คะแนนนวโลหะ นะครับ151 ปีวัดระฆังโคสิตารามปี 2566 นะด้านหลังต่อโค้ดระฆังชัดเจนพร้อมเลขรันนัมเบอร์ นี่เนื้อนวโลหะนะครับเป็นพิมพ์คะแนนราคาวัด500 บาทนะครับผม อ่ะต่อไปอันนี้ก็ JD นะได้มาทั้งหมด9องค์ด้วยกันนะต่อไปก็พิมพ์นิยมนะ151 ปี นี่พิมพ์นิยมนะครับผมนะ ด้านหลังมีตาระฆัง151 ปีนะครับ ด้านล่างตอกโค้ดระฆังนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 3 องค์ด้วยกันนะครับ ก็ เป็น พระที่ FC ฝากเช่ามานะครับสำหรับพิมพ์นิยม151 ปีนะ นี่ นะครับผมก็เดี๋ยว จัดส่งให้นะครับผมก็น่าจะวันอาทิตย์นะผมวิ่งวันเสาร์ก็วันอาทิตย์ก็น่าจะจัดส่งนะถ้าไม่ติดอะไรนะครับผมนะ อันนี้กล่องสีน้ำเงินนะ กล่องสีน้ำเงิน นี่กล่องสีน้ำเงินเป็นน่าจะเกศบัวตูมนะ นี่เกศบัวตูมนะครับ นี่นะครับ151 ปี นะสวยๆใครชอบทรงนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าเก็บน่าสะสมราคาวัดอยู่200 บาทนะสำหรับพิมพ์นิยม300นะครับผมต่อไปเป็น JD นะ JD กล่องจะสีแดงๆแบบนี้เลย นะครับผมเห็นช่วงนี้เหมือนพิมพ์ JD จะแบบ มวลสารเยอะมากเลยนะครับ เป็นก้อนแบบดำๆแบบนี้นะครับ นะ เป็นพิมพ์ JD นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็เป็นฐานแซมกล่องจะสีเขียวๆแบบนี้ นี่ฐานแซมกล่องเขียว นะครับนี่ฐานแซมนะ นี่ โหฐานแซมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่กล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับผมต่อไปสีชมพู สีชมพูนี่ก็จะเป็นปกโพ นะปกโพ ปกโพ นะ เย็นนี้ก็บรรยากาศกำลังดีเลยนะฝนตกพรำๆนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยสำหรับ FC ช่องเลาะไปทัวร์นะใครสนใจวัตถุมงคลแท้จากวัดแน่นอนนะครับนะก็สามารถฝากเช่าได้นะครับอาจจะได้ช้าแต่ชัวร์นะช้าชัวร์นะจากวัดแน่นอนนี่25พุทธศตวรรษยังมีให้เช่าอยู่องค์ละ200ผมคิด300รวมส่งนะครับผมนะ เป็นวัตถุมงคล ดีๆนะที่นำมาแบ่งปัน FC กันนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกเลยทุกท่านนะครับนะนี่ฝนตกเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ นี่กรุงเทพนะฝนกำลังตกเลยทุกท่านทุกคนนะโอ้โหฟ้ามืดครึ้มมานะครับช่วงประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งนี่นะครับนะฝนกำลังจะตก โอ้ผมก็อยู่สูงเลยนะชั้น7ชั้น8นะครับเนี่ยฝนตกพา FC มาชมภาพบรรยากาศฝนตกนะโอ้โหนะครับ นี่ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะสำหรับ FC ช่องเลาะไปทัวร์นะครับนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ